คุณเคยไหมคะ อยู่ดีๆ วันหนึ่ง คุณแค่จะออกไปซื้อของหน้าปากซอย แต่พอคิดว่าถ้าเดินไปเจอคนรู้จัก เพื่อนเก่า เพื่อนร่วมงาน หรือญาติที่ไม่ได้เจอกันนานๆ หัวใจก็เต้นแรงขึ้นมาทันที บางคนถึงขั้นหลบเปลี่ยนเส้นทาง เดินอ้อม หรือแกล้งก้มหน้ากดโทรศัพท์ ไม่ใช่เพราะเกลียดเขา แต่เพราะไม่อยากเจอใครตอนนี้เลย บางครั้งคุณก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมต้องรู้สึกเกรงกับคนที่เรารู้จักดีอยู่แล้ว ทั้งที่เขาอาจไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำ แต่ความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นจริงค่ะ ความรู้สึกอยากหายตัวไปทันที ถ้าเผลอเห็นใครคุ้นหน้า ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ชอบผู้คน แต่มันสะท้อนถึงความอ่อนไหวทางสังคม และกลไกป้องกันตัวเองของสมอง จากความอึดอัดทางอารมณ์ที่อาจเกิดขึ้น ลองมองภาพนี้นะคะ เวลาคุณอยู่คนเดียว สมองจะอยู่ในโหมดปลอดภัย คุณเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ไม่ต้องจัดหน้า ไม่ต้องยิ้ม ไม่ต้องวางท่าทาง ไม่ต้องตอบคำถามว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่ แต่ทันทีที่เจอคนรู้จัก โดยเฉพาะคนที่เคยอยู่ในวงสังคมเดิม สมองของคุณจะเปิดระบบประเมินทางสังคมทันที ระบบนี้จะสั่งให้คุณคิดอย่างรวดเร็วว่า เราควรพูดอะไรดี เขาจะจำเราได้ไหม เราดูโอเคพอหรือเปล่า เขาจะมองเรายังไงตอนนี้ แค่ไม่กี่วินาที สมองต้องประมวลผลทางอารมณ์มหาศาล มันคือการเตรียมตัวเข้าสู่โหมดแสดงตัวตนทางสังคม และนั่นทำให้คนจำนวนมาก รู้สึกเครียดโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในยุคที่โลกเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ เรามักมีภาพจำของตัวเองในสายตาคนอื่น และเรากลัวว่า ตอนนี้เราอาจไม่ใช่ภาพนั้นอีกต่อไป บางคนกลัวเจอเพื่อนเก่าสมัยเรียน เพราะกลัวถูกถามว่า ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ บางคนกลัวเจอญาติ เพราะไม่อยากฟังคำถามเดิมๆว่า เมื่อไหร่จะแต่ง บางคนกลัวเจอคนที่เคยรู้จักในช่วงชีวิต ที่เขาดูดีกว่าตอนนี้ เพราะไม่อยากให้ใครเห็นว่าเรากลายเป็นคนธรรมดาไปแล้ว ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมแบบนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า self presentation anxiety หรือความวิตกกังวลในการแสดงออกทางสังคม ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากความกลัวการถูกประเมิน หรือ fear of judgment เราทุกคนต่างอยากให้คนอื่นมองว่าเรายังโอเค ยังดูดี ยังมีค่า และเมื่อเรารู้สึกว่าอาจไม่เป็นอย่างนั้นอีกต่อไป จิตใจเราจะเลือกที่จะหลีกเลี่ยง เพื่อรักษาภาพจำที่ปลอดภัยไว้ แต่ลึกลงไปกว่านั้น การไม่อยากเจอคนรู้จัก อาจไม่ได้เกิดจากความกลัวคนอื่นเท่านั้น แต่มันคือความกลัวการเผชิญหน้ากับตัวตนเก่าของตัวเอง เวลาคุณเจอคนที่รู้จักในอดีต คุณอาจเผลอเห็นตัวคุณในวันนั้น ที่เคยมั่นใจ สดใส หรือเต็มไปด้วยความฝัน และเมื่อเทียบกับตัวคุณตอนนี้ คุณอาจรู้สึกว่า ฉันเปลี่ยนไป จนไม่อยากให้ใครจำภาพเก่านั้นได้ มันไม่ใช่ความผิดนะคะ แต่มันคือธรรมชาติของการเติบโต ที่มักมาพร้อมร่องรอยของความเหนื่อย ในทางชีววิทยา เมื่อสมองตรวจจับสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดความเครียดทางสังคม มันจะกระตุ้นระบบประสาท ซิมพาเทติก หัวใจจะเต้นเร็วขึ้น กล้ามเนื้อจะตึง และร่างกายจะเข้าสู่โหมดหนีหรือหลบ Fight or flight ซึ่งอธิบายได้ดีเลยว่าทำไมบางคนถึงเปลี่ยนเส้นทาง หรือแกล้งไม่เห็นเมื่อเจอคนรู้จัก เพราะสำหรับเขา การต้องยิ้มและพูดคุย คือภาระทางอารมณ์ ไม่ใช่การพักผ่อน และน่าสนใจคือ คนที่มีนิสัยแบบนี้ มักจะมีความอ่อนไหวทางอารมณ์สูงค่ะ พวกเขารับรู้พลังของคนอื่นได้เร็ว จับอารมณ์ของอีกฝ่ายได้ไว จนบางครั้ง แค่เพียงคิดว่าจะต้องเจอใคร พวกเขาก็เริ่มเหนื่อยใจล่วงหน้าแล้วค่ะ ในทางจิตใจ คนแบบนี้มักต้องการพื้นที่ปลอดภัยที่แท้จริง พื้นที่ที่เขาไม่ต้องใส่หน้ากาก ไม่ต้องพูดคำสุภาพเพียงเพราะมารยาท เขาแค่ต้องการอยู่ในที่ที่ไม่ต้องแสดงบทบาทใด ๆ และคุณรู้ไหมคะ ว่าสำหรับบางคน แค่การพูดคำว่าสวัสดี ก็ใช้พลังมหาศาลแล้วจริง ๆ ค่ะ เพราะมันไม่ใช่คำทักทายธรรมดา แต่มันคือการเปิดใจให้กับโลกภายนอกอีกครั้ง และสำหรับบางคนที่ปิดใจมานาน มันเหนื่อยกว่าที่คิด บางคนอาจจะคิดว่า ก็แค่ไม่อยากเจอคนรู้จัก ทำไมต้องซีเรียสขนาดนั้น แต่ในความเป็นจริงทางจิตวิทยา พฤติกรรมนี้สัมพันธ์กับ social burnout หรือความเหนื่อยล้าทางสังคม เกิดจากการที่เราต้องใช้พลังในการเป็นคนดี คนสุภาพ คนเก่ง คนเข้ากับใครก็ได้ มานานเกินไป จนร่างกายและใจ เริ่มต่อต้านการเข้าสังคม เขาไม่ได้เกลียดใครค่ะ เขาแค่หมดแรงจะเป็นคนเข้าสังคมที่ดีอีกต่อไป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ พฤติกรรมนี้มักเกิดกับคนที่เคยพยายามเข้ากับสังคมมากเกินไปในอดีต คนที่เคยพยายามให้ทุกคนชอบ พยายามพูดดี พยายามรักษาภาพ พยายามไม่ทำให้ใครผิดหวัง จนวันหนึ่ง เขาเหนื่อย และเริ่มหลีกเลี่ยงทุกอย่างที่ทำให้เขาต้องกลับไปแสดงบทบาทนั้นอีกค่ะ การไม่อยากเจอคนรู้จักจึงกลายเป็นสัญชาตญาณของการปกป้องใจ ไม่ใช่การหนีจากโลก แต่เป็นการให้เวลาใจได้พักจากการเป็นเวอร์ชั่นสังคมที่ต้องพร้อมตลอดเวลา บางคนอาจแค่ไม่อยากตอบคำถามที่ทำให้รู้สึกด้อย บางคนแค่ไม่อยากยิ้มในวันที่ไม่มีแรงจะยิ้ม บางคนก็แค่ไม่อยากรู้สึกว่าตัวเองต้องสวมบทอะไรอีก แต่ขณะเดียวกัน ก็มีบางคนที่รู้สึกอึดอัดหลังจากหลบเลี่ยงได้แล้ว เพราะใจหนึ่งก็รู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ก็อดรู้สึกผิดไม่ได้ที่ไม่อยากเจอใคร อย่าเพิ่งโทษตัวเองเลยนะคะ เพราะในจิตวิทยา สิ่งนี้คือการพักจากการเข้าสังคมเพื่อฟื้นพลังใจ เหมือนแบตโทรศัพท์ที่ต้องชาร์จบ้าง หัวใจคนก็เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญคือ อย่าให้การหลีกเลี่ยงกลายเป็นการปิดตัวเองจากโลกไปเลย เพราะสุดท้ายมนุษย์ยังต้องการการเชื่อมโยง connection เพื่อมีชีวิตอยู่ เพียงแต่เราแค่ต้องเลือกรูปแบบความเชื่อมโยง ที่เหมาะกับพลังของเราในแต่ละช่วง บางคนเชื่อมโยงผ่านการพูด บางคนผ่านการฟัง บางคนผ่านการอยู่ข้างๆ โดยไม่ต้องพูดเลยก็ได้ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีไม่จำเป็นต้องเสียงดังเสมอไป ในทางจิตใจ การไม่อยากเจอคนรู้จักไม่ได้หมายความว่าคุณต่อต้านสังคม แต่มันอาจแปลว่า คุณกำลังต้องการกลับมารู้จักตัวเองตอน คุณอยากใช้เวลาคนเดียวโดยไม่ต้องตอบสนองใคร อยากอยู่ในโลกเล็กๆ ที่คุณควบคุมได้ อยากให้สมองได้เงียบ หลังจากต้องประมวลผลชีวิตคนอื่นมาทั้งวัน และมันไม่ผิดเลย เพราะในโลกที่เสียงดังเกินไป การได้เงียบและอยู่กับตัวเอง คือรูปแบบหนึ่งของความกล้าหาญทางจิตใจเหมือนกัน เพียงแต่อย่าลืมว่า การอยู่คนเดียวไม่ใช่ปัญหา แต่การหลบหนีจากการมีชีวิตร่วมกับคนอื่นตั้งหากที่ค่อยๆ ดึงเราออกจากความเป็นมนุษย์ เพราะบางที การได้เจอคนรู้จักสักคน อาจเป็นโอกาสให้เรากลับมารู้ว่า โลกภายนอกยังอบอุ่นอยู่ และไม่ใช่ทุกการเจอจะทำให้เราเหนื่อยเสมอไป แล้วคุณล่ะคะ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม ไม่อยากออกจากบ้าน เพราะกลัวจะคนรู้จัก หรือเวลาเห็นใครคุ้นหน้าก็แกล้งหันไปอีกทาง แอดเองก็เป็นนะคะ บางวันก็ไม่อยากเจอใครจริงๆ ทั้งที่ไม่ได้เกลียดใครเลย แค่ไม่มีแรงจะคุย แต่สุดท้ายก็เรียนรู้ว่ามันโอเคที่มีวันที่ไม่อยากเข้าสังคม แต่ก็อย่าปิดใจจนลืมว่ายังมีคนดีๆ ที่พร้อมจะเข้าใจเราจริงๆ ลองเล่าให้แอดฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ คุณเป็นแบบนี้ไหม หรือมีเพื่อนแบบนี้บ้างไหม แล้วคุณจัดการกับมันยังไง เพราะบางทีการได้พูดถึงความรู้สึกแบบนี้ออกมา ก็เป็นการกลับไปเชื่อมโยงกับโลกอีกครั้ง ในแบบที่อ่อนโยนที่สุดแล้ว